บ่ให้เจ้าที่มึงไหมอันนี้เล็กน้อยเรือมาเลยก็ มาให้ป้าเจ้ากินซะ
พี่น้องเอ้ย
เรือเล็กๆน้อยบ่เป็นหยัง ทุนมันก็ได้แล้วกำไรก็ได้เล็กน้อยหมู่วันเช้ากันลุงน้อยก็ได้เห็นเห็นได้ซื้อพระวัดมาเลย
จากที่ว่าทางลูกหน่อยเราเอาไปของของไปขายแต่ละมื้อนี่ก็
อืม
มันก็แบบต่างคล้ายกว่าตะกี้เนาะ
อืมเขาซูชิกับเกี่ยวเข่าเด้อ
อ่า
เฮ้อคือจะมาเส้นหาก็หมดไปซื้อๆไปซื้อมาอันนี้แค่นี้
เออ เด้อเด้อเด้อเอาขมุกใจหลายๆโอ้ยพี่น้องเลยเนาะอืม
ไม่ว่าไม่ว่านั่นว่านี่ว่าแต่ชูเจ้าพังนี่แหละ
อดทนเอาคือว่าแหละ
โดย ลุงน้อยก็เปลี่ยนแปลงนะไม่ได้กินได้อันเราอยากไปหม้อนั่นมานี่นี่เฮือนมันอยู่นี่นะ
เดินมื้อนั้นหั่นบ่
เออเขาว่าเอาไปแม่นี่เพิ่นเห็นเพิ่นไม่ว่าว่าเจ้าผู้เดียวนะตีว่าคอยกินน้ำบ่เขาไม่กินอะไรเนาะเนาะ
อืมผู้ที่ว่าเพิ่นมานั่งอ่ากินเบียร์นำมื้อนั้นหั่นบ่
บ่เบียร์เพิ่นเอาชื่อมาเองเพิ่นเพิ่นมาจอบซ่วมนั่นแน่หลังคานะเขาไปกินอยู่บนอื่นพุ่นนะก็ว่าแขกคนมา
เออ คน คนนั้นเฮือนใกล้พี่น้องเนาะอ่ะเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอชิมเบิ่งก่อน
แม่ โดยอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งดูฮะ
อ่าอันนี้
อืม
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า
อบไก่
อบคอไก่
อบกับเขาข้อไข่พันธุ์นี่ซื้อสิบห้าไปขายเช้านี่งวดไปซื้อนี่
อบคอไก่พันธุ์พี่น้อง
มันเหลือถุงหนึ่งแล้วมากินซะห้าให้เบาคำ <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อืมลองเบิ่งไหมปะ
เอออันนี้ส้มผัก
อืม
เออ อันนี้ปิ้งตับหมู
มาที่ไส
มาแต่ทิ่มขี้เหงื่อกระดูกมาแล้ว
เออ
มากะไล่เป็ดไล่ไก่ฮักหมด
หมาไผนั่น
มาในเฮือนนี่
เฮ้าคือเป็นในนั่นบัดทีนี้
โอ้คบไก่น้อยก็เยอะๆ
คบไก่ตัวเองแล้ววะ
โดย เออสบายดี
เออสบายดีใครอยู่แล้วคบไก่ตัวเอง <laughs> คบไก่เจ้าของ
เป็ดหนึ่งปีกกระเตยแหละ
นั่นนะ เนาะจังแม่นคำจังแม่นคูณพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มาคบไก่บุรีเนาะ
บ่ดีแล้วเนาะรับโดนแล้วบัดนี้ เป็ดยังจักตัวไก่ยังจักตัวบัดนี้
อาก้อยไก่เสียชีได้บอกคำเบย ไก่เสียชีโตบางดำนาเออไก่เมื่อบักใหญ่เขาหลัก
ไก่อันใด อืม
จะเขาหลักที่มันบ่เห็นคนเอา
มีคนละรักอีก
ย่อมันเข้าชนมาต้นเขาทำเสียมือละโตได
เออ
ไม่ได้กินจักดีไก่ไก่ผู้จะเห็นไก่ดำๆใหญ่ๆเห็นเด้
เนาะ
หม้อเล็กนะ
เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่ง
โดย
ก็มาแต่ขายเครื่องบ่
โดยเขาก็มาเรื่องน้อยไปแต่สี่ห้าโมงเกือบบ่ทันเขา
อืม แค่ว่าเฮาไปบ่ทันแม่นเบิดบ่
หมดแล้วมันก็แนวอื่นแนวอื่นก็
ใน
ชื่อบ่ได้และผักหญ้า
แนวที่ว่าคนมักกินนะยันมันเบิดติ
แม่นเขามากินข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็ผัดกะเพราแล้วก็
อืม
ส้มหมูส้มปลาแล้วก็ ข้าวจีปาเต้ เมื่อเอาไปขายแบบนั้น
อืม
เดี๋ยวคนกินได้อาหารเช้าและแล้วก็น้ำหวานอาหารหวาน
อืม เนาะ
โดย
บ่บ่แม่นว่ามีแต่เฮาเด้เนาะ
กินข้าวกินบ่
ไผ
ก็เพิ่นยังถ่ายอยู่เจ้าก็เกิดก็หา
โอ้ยเฮา กินแล้วเฮากินแล้ว
หาข้าวนี่อันอันนี้อันของกินหน่อยอันเรือมาส่งทงไปขึ้นกินชิมเบิ่งไป
กินโลดกินโลด โอ้ยเอาไว้กินโลดเอาไว้กินโลด
บ่ไปชิมลงเบิ่ง
ฮะ
อันอาหารของตลาดใหญ่เฮ็ดนี่ไปชิมนวดประเทศเองไหน
โอ้ ย
กำไรหมู่บ้านนี่ก็ชื่อหมู่เช้านี่ก็ชื่อนี่เด้พาบัตรนี่หกสิบนี่
โอ้นี่บ่
แม่นมื้อวันเช้าหั่นบ่ได้เงิน
อันเด้เนาะได้เลยเด้
ได้พาบัตรมา
อ่านปาด
เงินขายเครื่องนั่นแหละ
อันเด้พี่น้องเอ้ย
ทุนยังคือเก่าได้บ่คำเว้ย
ฮะ
ทุนนั้นยังคือเก่า
ถือนี่ยังคือเก่า
โดยเพิ่นไปเพิ่นมาคือเก่าลงสามแสนแล้วสามแสนคือเก่า
เออ แต่ว่าเฮาได้กำไรมาเฮาซื้อหันซื้อนี่มาเนาะ
แม่น
ซื้อผ้าตังมามุง
ซื้อน้ำมันมื้อนี้ก็ห้าสิบสาม
หันเด้
น้ำมันมื้อนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทุนนั้นยังคือเก่าเด้อชัวเขาลงมื้อนี้สามแสนไปก็ยังมาคือเก่า
บ่ได้ธรรมดาเลย
มื่นเราไปเออมื่นเราไปได้เรือเล็กๆน้อยๆก็เฮาก็เอาไว้เรือสิบเจ็ดพันก็เอาไว้อัน ของหมูไว้
ถือว่าใครกลัวแต่ก่อนบ่เฮาไปแบบนี้
ใครก็ตะกว่าเลยเฮาไปกินเหล้ากินยาหมดซื่อๆ
อันนะ
บ่เฮ็ดตัวนั้นลุงน้อยบ่ได้กินในเหล้ายาป่ะ
เนาะ เลิกแล้วบัดนี้
น้อยลงขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็ว่าลุงเอ้ยจะเฮ็ดคือแต่เก่านั้นหมด
บ่ได้บัดนี้ติ
เออห้า ห้าร้อยพันหนึ่งก็ซื้อๆหมดเดือนแล้วจะจด จด มันละมีแต่หมดอันนี้ ลงเช่นหนึงก็ยังมาเช่นหนึ่งคือเก่า
อ่า
คันลงช่องก็ยังมาช่องคือเก่าครับเว้ย
<laughs>
ไปขึ้นไปเบิ่งอาหารกันกินก่อนปะ
เออ
ขึ้นมาเบิ่ง
คักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะทางลุงน้อยเรา อ่าถือว่า
ถ้าไม่ไปถ่าย
ถือว่าเปลี่ยนไปเนาะอันลุงเนาะเปลี่ยนไป
โดยโดยขึ้นขึ้นมาเบิ่ง
จากตะกี้เนาะ
ใช้เข่าเฮ้ยขึ้นมาเบิ่งลุก
เบิ่งเบิ่งซื่อนี่แหล้วไว้กินให้ลุงกับป้าได้กิน
บ่ได้บ่มันบ่หมดได้ชิมเบิ่งนี่อย่ามานั่นนี่
ให้ซีมเบิ่ง
บ่กินแล้วนะบ่ได้ชิมแล้ว
เออ
นี่อาหารการกินน้อยกินขายตามโรงแรมบ้านพักหั่นแหละ แม่บ่ให้แกะมันก็ยังบ่แกะ
โอ้เด้อ
มันนำบ่จักทิศแต่นั่นนะมันแต่นั่นนะ จักยังไงโทษ เรือนี่เนาะ
ปา
คันไปขายอันเป็นเงินก็ได้สามสิบนี่
ดเถอะ บ่
โดย
คักกะลีปีกตับบ่นี่นะ
น้อย น้อยซื้อหา โดยซื้อหาไปขายสิบ
อืมซื้อห้าพันไปขายสิบพัน
โดยเขา
กินก็ได้ห้าพัน
แม่นเขาก็บ่ได้ตินะ
อืม โอ้ของชื่อของขายเนาะเพิ่นก็เข้าใจเฮาอยู่
เขาเออเขาก็ฮู้มันแพงเด้
แม่น
นี่โทษด้วย
<laughs> ปิ้งตับพี่น้องเนาะ
พอจิตเต็มเห็นมา
มาคือกันเพิ่นยังสิมานำหลังอยู่
นี่
อืม
ให้ประคำมาลองเบิ่งบ่ได้แม่นขี้เงินนั่นขึ้น
บ่ให้ป้าเด้
มามามาเบิ่งนี่ นี่
ขึ้นมาได้ไหมป้า
มีมึงน่าใส่หรือบ่เฮ้ย
ป้าเถอะ
นี่ อาหารนี่มาเบิ่งนี่
มาขึ้นมานั่งนำกันป้าไป
นี่ลุงน้อยขายแต่ละอย่างแต่ละมื้อแบบนี้แหละ
อืม แต่ละอย่างอะได
แม่นอันนึง
เอาไปนั่งพุ่นก็ได้
มันมีหลายอย่างดิ
อืม
เพิ่นยังถ่ายกินบ่เข้า
เบิ่งจะเพิ่น <laughs>
หายก็แล้วจังหายเพิ่นนี่ อันนี้หั่นลุงน้อยซื้อสิบห้าไปขายเช้านี่
อื
คนลุงพะว่างได้เห็ดนี่
ม คนหลวงพระบางพุ่น
เออคนมาอยู่อำเภอสวรรค์ได้ลูกน้อยผู้หนึ่ง
อันนี้มันยังอันนี้
แม่นอันนี้บอกอบอบ คอไก่พัน
อบคอไก่พันธุ์
อืมซี่มึงแม่หาน้ำให้เพิ่นแม่น้ำแม่
อ่า เอาเอาบ่เป็นหยัง
น้ำบ่
กันเองเนาะเด้อนั่งสิเด้อเด้อ
บ่ให้เจ้าที่มึงแม่อันนี้เล็กน้อยเรือมาเลยก็ มาให้ป้าเจ้ากินซะ
พี่น้องเอ้ย
เรือเล็กๆน้อยบ่เป็นหยัง ทึนมันก็ได้แล้วกำไรก็ได้เล็กน้อยหมู่วันเช้ากันลุงน้อยก็ได้เห็นเห็นได้ซื้อพระวัดมาเลย
จากที่ว่าทางลูกน้อยเราเอาไปของของไปขายแต่ละมื้อนี่ก็
อืม
มันก็แบบต่างคล้ายกว่าแตะกี้เนาะ
อืมซูชิกับเกี่ยวเข่าเด้อ
อ่า
เฮ้อคือจะมาเส้นหาก็หมดไปซื้อไปซื้อมาอันนี้แค่นี้
เออ เด้อเด้อเด้อเอาผมก็ใจละลายโอ้ยพี่น้องเลยเนาะ
นี่ตับนี่ตับหมูเด้อ
อ่าทางลุงเพิ่น ตับหมู
โดย
อ่าเข้าได้เข้าเบิดแล้วว่าเข้า
อ้าวเขาเขา ก็ยังทันซื้อเขายังยังนี่แหละคอนอยู่หน่อยนึง
ยังอยู่ อืม
เขาเย็นเลยอุ่น
กินน้ำกันเลยแล้วนี่
เอากิน
กินนั่นแหละ
อันนี้สมพักเด้อนี่เหลือถุงหนึ่ง
อืม อ่าเธอพี่น้องไปเพิ่นต้อนรับอย่างดี
ดีนะ
อบไก่ชีมันว่าอันนี้แซ่บนัวได้คนลุงพระบางเฮ็ดมีมีลูกน้อยนี่แล้วก็ยกไปเฮ็ดไปบืน
อืม บ่ เบิ่งอย่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอชิมเบิ่งก่อน
โดยอะไรให้เปิดเบิ่งดูฮะ
อ่าอันนี้
อืม
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า
อบไก่
อบคอไก่
อบกับเขาข้อไข่พันธุ์ชื่อสิบห้าไปขายเช้านี่งวดไปชื่อนี่
อบคอไก่พันธุ์พี่น้อง
มันเหลือถุงหนึ่งแล้วมากินซะห้าให้เบาคำ <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องเด้อเด้อ
อืมลองเบิ่งไหมปะ
ไม่แก่
เออ อันนี้ส้มพัก
อืม
เออ อันนี้ปิ้งตับหมู <laughs> เป็นอะไรแซ่บบ่
อืมแซ่บแซ่บ
แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ในข่างนั่นอยู่ในล่อนะ
อืม
กินแล้วนะเขา
เบิ่ง
ขายเครื่องพร้อมเราอะ
กินบ่หมด
เมืองคนในเมืองบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่แล้วเพิ่นก็หา
อืมลูกก็ยะลูกก็ยังหาเงินเดี๋ยวเบิ่งก็พัวก็ไปขับรถรับจ้าง
อืม ฮะ
ไปคนละทุกคนละทาง เป็นได้แซ่บบ่ นี่
อืมเพิ่นจะมาได้ขายดีเนาะพี่น้องเนาะ
เขาหานี่ได้เจียวเด้อเขา
หา
โอ้มันลุดจังได้นี่เนี่ย
หาแต่แนวแซ่บมาขายมันก็
เพ้อเพ้อกันลุงน้อยก็คล้ายกัน
บ่มีแจวบ่
คน คนมีเงินกับลุงน้อยว่าเช่าหา
บ่บ่มีแจวบ่
นี่นี่มี
บ่บ่มีเลย
เขาไปเห็นแจว
คนมีเงินก็
เฮาก็บ่นิดนึงเฮาก็เบิ่งคนได้ขายเครื่อง
อืม เนาะ
คนเด้อคนมีหรือคนละเก่งก็ทำเท่าได้อันเบา เฮาก็เว้ารู้แล้ว
อืม
จกให้โลด
บ่ได้ยากติ
แม่ว่านั่นให้โลดพูนง่ายก็ง่ายผู้คนก็อีต้นก็ให้กินน้ำร้อยนึง
อืม
ร้อยบาทไอ้เอาลุงกินน้ำเจ้าคอยมักคนแบบนี้เพิ่นว่า
อืม
<laughs> พ่อจักเรื่องบ่เรื่องแหละ มักคนขยันแบบนี้เพิ่นว่าแบบว่าไปที่ฉัน บ้านเมืองแหละบ่พร้อมแล้วว่ะบ่คัก
อืม
ถือของไผก็สิได้เพิ่นว่า
แซ่บแซ่บลุงเลยแซ่บ
แซ่บบ่
กินหน่อยกินแล้วได้
กินกิน
กิน
กินนะเจ้าก็กินช่วยกินกระปุ้นมัน
ชคอยอิ่มเลย อิ่ม
นี่แหละมาเยี่ยมมายามเบิ่งนะเพราะว่าหลายมื้อแล้วเราบ่ได้มากันเนาะ
โดย หัวป่าจะเปียกเปียกหัวจกจก
เพื่อนนี่ก็ฮู้ว่าบ่
หัวแล้วตีงแห้งแล้วมันนี่อันเบาคำเว้ย
หัว มื้อเช้านี่
เฮือนนี่
หัวโจกๆลง
ยามันติ่งก็ได้แต่ติ่งอยู่ไปได้สิข่อยกะ
เนาะ
เออเพิ่นเออเพิ่นคือเทนกะสะทุไม่ว่าไม่เว้านั่นเว้านี่เว้าแต่ชีวิตเจ้าฟังนี่แหละ
อืม อดทนเนาะคือว่านั่นแหละ
โดย ลุงน้อยก็เปลี่ยนแปลงนะไม่ได้กินได้อันเราอยากไปหม้อนั่นมานี่นี่เฮือนมันอยู่นี่นะ
เดินมื้อนั้นหั่นบ่
เออเขาว่าเอาไปแม่นี่เพิ่นเห็นเพิ่นไม่ว่าว่าเจ้าผู้เดียวนะตีว่าคอยกินน้ำบ่เขาไม่กินอะไรเนาะเนาะ
อืมผู้ที่ว่าเพิ่นมานั่งอ่ากินเบียร์นำมื้อนั้นหั่นบ่
บ่เบียร์เพิ่นเอาชื่อมาเองเพิ่นเพิ่นมาจอบส่วนมันในหลังคานะเขาไปกินอยู่บนอื่นพุ่นนะก็ว่าแขกคนมา
เออ คน คนนั้นเฮือนใกล้พี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เพิ่นแวะเข้ามานั่งดินนะ
แม่นอันนี้อันเถียงช่างซีใหม่นี่
อืม เบิ่งลองชิมมันสักพักกันก่อน เดี๋ยวว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่คือ น้ำใจของลุงน้อยเพิ่น
อืมไปขายมัน
น้ำใจของลุงน้อยเพิ่นหามา
เรือเล็กน้อยเนี่ยเออบ่แม่นขี้เงินได้แกะเอาแต่ทงน่ะ
อืม
ตับนี่ก็ชิมเบิ่ง
ชิมก็แซ่บดีเด้อลุงเอ้ย
แน่คนชื่อดีได้
อืม
อืม บ่ได้กินหาแล้วก็เนาะ <laughs> ทุนน่ะยังคือเก่า ลงสามแสนปลายก็ยังมาคือเก่า
อ่า ครับ
ข้าวอุ่นข้าวเย็น
กินน่ะมันอิ่มนะ
แซ่บลุงเอ้ย
เนี่ย
กินแล้วก็มา
ลุงน้อยก็บ่ได้กินจักเทื่อเลยก็โอ้น้อยนักจะกิน
อืม
ไปซื้อมันหลายอย่างนะบ่มันขายแต่แบบนี้หลายอย่างขายแต่ สมปลาโดสมซีนข้าวจีปาเต้
อืม
กระพัด ข้าวไข่ดาวแล้วข้าวราดไข่ผัดกะเพราหมู
อืม
แล้วก็ มีของหวานของส้มต่างๆนั่นแหละ ก็เต็มกระตานี่แหละห้อยทั้งนั้นทั้งนี้แหละ
อืมเนาะพี่น้องเนาะ
ลุงน้อยก็อาจจะทุกอย่างฝนตกเช้านี่เปียก กินให้มันอิ่มนะกินแล้วนะ
แซ่บ ผมมุกขอบใจหลายๆลุงเลย
<laughs> อาชีพเมืองของตลาดนี่ คนน่ะลงพระบ้าง มาเอาผัวอยู่พี่
อันนี้ได้
แม่นคนทำชาวซนนี่แหละแล้วก็บุกเบินหาเงินไม่ได้อยู่ลูกก็อยู่ในข้างล่อนั่นแหละ
เออ ไผก็บุกบืนว่าได้ก็เลยเนาะหาเงินหาคำ
หาเงินเออ แม่น
ข้อว่าอยากได้อยากมีนั่นแหละ
ลูกโพกับไปขับรถอยู่ปักเซ่พุ่นเมียก็หาขายของตลาดเนาะเขาก็บ่อยู่เนาะ
อืม แม่น
เออเขาก็บ่ฮู้ครอบครัวไผมันเนาะ
ถือว่าสุดยอดพี่น้องเนาะทางลุงน้อยเพิ่นก็ได้เฮ็ด อ่า
ซื้ออาหารตลาดไปขายต่อ
อืมอาหารตลาดคือแต่ละอย่างแต่ละมื้อเราต้องเอาแบบเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนมันบ่มีก็เอาตัวใหม่
ๆอืม
บ่นั่นบ่เสียบ่
บ่เสี่ยง
คันบ่มีก็เอาตัวใหม่ได้
เห็นว่ามันบ่มีก็เราต้องเปลี่ยนไปตัวใหม่
แม่นมื้อนี้ลุงน้อยไปขายข้าวเม่าแน่ข้าวเม่าใส่กะทิมะพร้าว
เออ
ถุงหนึ่ง สิบสองพันซื้อ
ตรงหนึ่งนะ
เจ็ดพันไปขายสิบเลยครับ
แต่ว่าทั้งป้านี่กินได้บ่
กินได้
บ่ได้พิษบ่ได้หยังบ่
บ่
อื
กิน
ถือว่าหลายมื้อเลยพี่น้องทางบ่คำบ่ได้เข้ามาก็โอ้ถือว่าฮอดได้ สามสี่ห้ามื้อเพราะว่าไปไทยหากนมา
โอ้ไปยังไทยไปเวียกบ่โจ้ถึงเต็งอยู่ป้าเจ้าโอ้จมหา
ฮะ มีจิรีอยู่ติ
จมหาสิเจ้าแล้วเบาคำเบาจิตเบาเสียนบ่เห็นมาเด้
อืม ไป ฟังไทยเพราะว่าทางพาทางภาคครูเพิ่นเชิญ
คาเวียก อืม
ไปงานเพิ่น
พระอาจารย์บอก
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
ก็เลยไปได้ส่ง นั่นสสามคืนสองมื้อ
ไป
สองคืนสามมื้อเนี่ยประมาณ
ไปบ้านเพิ่นนั่นบ่
แม่นแถวดอยเอ็ดพุ่น
เออ เจริญบ่บ้านเพิ่นเจริญแล้วเนาะ
เจริญอยู่
เนาะ โอ้เจริญแล้วเมืองไทย
อ่า เนี่ยหากนมาเมื่อวานนี่แหละมาแล้วก็ออกไปเฮ็ดเวียกงานคือเก่าพี่น้องเลย
โดย เพิ่นบ่ได้เพิ่นสิมายามเฮาบ่ได้มาอีบ่มาลาว
หืม พูดแล้วแต่ว่าเพิ่นมีโอกาสพูดแล้วเพิ่นก็ยังสิมาเรื่อยอยู่
โดย โดย
อ่านะ แต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องชาติเนี่ยฝนตกยามใดเนี่ยหัวยามนั้น
หัวแล้วมันติ่งมันอะไรเบิ่ง
อื มเนาะพี่น้องเอ้ย
มากมันอัดอัดอัดลมคืนมาคืนแอดแอดแอดยาแล้ว
อืมอืม
น้อยห้าก็พอจะได้กินมาจิตเลย
คือหาปัจจุบันนี่นะเพื่อ
พอจะได้กินไหน
เพื่ออยู่เพื่อกินพี่น้องเอ้ยเนาะหามากก็แบบว่าหมุนใส่ใจน้ำก้อนลงครัวเฮา
แม่น โดยจะน้อยเราก็ไปซื้อไปนัวเนี่ยไปซื้อทานมาดังนี่เลยนี่
อื
ทาน
มทานก็เบิดแล้วนี่เนาะ
เมื่อแรกน้อยจะไปซื้อทานชอบมึงชี้ชิมานี่
อืม
เราไปซื้อไปนัววานนี่
ซื้อ อันน้ำกินแน่เนาะ
ซื้อแล้วนำกินซื้อไว้แล้ว
แต่ว่าน้ำฝนเฮาบ่ได้กิน
บ่ยันเจ็บท้อง
อืมซื้อน้ำฝนอ่าซื้อน้ำกินพี่น้อง
โดยซื้อแล้ว
ไปซื้อทานแน่
มันนี่ซื้อทานก็เป็นนัวมันนี่
อ่า ค่าไฟเดือนหนึ่งจักพัน
ยิ่งตามมันน้อยลายเลยมุมชะวานวางติดลังนี่เดือนลังเสียสหกพันกีบ
สักหกพัน
อืมแต่บิดนั่นเสียสามสิบเจ็ด
เออ
สามเดือนได้
สามเดือนจะเก็บเท่านึงสิบ่
บอ
แม่นว่าเจ้าบ่จักก็เว้าบ่ฮู้จัก
สามเดือนนั่น บอสามเดือนน่ะตัวนั้นสามเดือนได้
ตัวทวีตเพิ่นบ่
เออทำอิฐนั่นสามเดือนได้
เข้าใหม่ๆเนี่ยสามเดือน
จะอ่านมึงเลย จะอ่านมึงเลยจะผู้ฮู้น่ะ
เออก็สามเดือน
อืม
อ๋อสามสิบเจ็ดพันเพราะว่าเสียในหกล้านสี่แสน
อืม
สามสิบนี่ เสียค่าออกค่าพายกัน
โอ
มาเดือนที่ช่วงมาเสียหกพัน
้
เสียแล้วกับไผบ่ได้เสียหลาย ค่อยจะซื้อหลายก็ มันบ่หมดบ่ทุ่งพักหญ้าเฮาแล้วก็มีตู้เย็นมาแล้วเฮาค้างไว้มื้อเช้าลุกแต่ สามสี่โมงอุ่นต่อเลยไปขายต่อได้แบบนั้น
เอาได้ไปนะ
เฮาบ่มีตู้เย็นมาก็ทิ่มได้
เฮาเฮานี่เฮายังบ่ทันมีตู้เย็นเฮาดอก บ่อยากซื้อมาบ่ได้แล้ว
อันนี้ก็ แม่และอันเขาซื้อสำนีพอดีลุงเอ้ย สามสี่แสนจะซื้อเป็นล้าน เป็นก็มันบูดมันทิ่มเลยเสียซื่อ
ยัน เออยันมันบ่เบิดมาได้มันสิเสียเฮา
โดย
อ่ะนะเป็นว่ามันเหลือหลายนะพี่น้อง
แม่น นี่เด้อันนี้กระติกน้ำหวานงอยแซ่ซื้อน้ำหวานก็ขายดีเด้ น้ำหวานพร้อม
อันนี้ได้
น้ำหวานถั่วเรือง
น้ำหวานโอ้
อืมทงกันเด้เออแล้วก็เผือก
ไปทงนั้น
สาลี
อื
ถั่วแล้วก็มันต่างๆเต็มนี่แหละอยากให้
ม
เขาก็กินแล้วได้เขาเฮ็ดเวียกเมื่อยพวกกระสอบกระสาน
คักเนาะลุงเนาะเฮ็ดแบบนี้นะ
เขาซื้อเออ กินมันบ่ได้ง่ายเลยมันขายเครื่องได้ถามเอาบ่บ่าวก็เอิ้นบ่าวเขาเจ้าก็เอิ้นบ่าว
อ่า
บ่าวเอาบ่เบิ่งแม่เบิ่งแม่มีหลายอย่าง
เลือกเบิ่งเด้อว่าซั่นติ
เออจอดจากแล้วก็เบิ่งเอามีหยังแน่ลุงเบิ่งมีหลายอย่างเลือกโอ้ยเอาตัวนี้ก็เอาตัวเอ็มร้อยบ่ขายโอ้ยมันแพงกว่า
เอ็มร้อยมันมันแพงเนาะ
ซื้อ อืม
แต่เนาะครับไปซื้อก็คือว่ามันที่กำไรอยากมิน อืมกำไรมัน
ขายอะไรแน่โยมนี่ครับ
แต่ว่าเจ้าไปนี่ไปได้นั่นไปไกลบ่
บ่ได้เสือรถไปมา
ฮอดบ่อันตลาดแถวหลักแปดพุ่น
บ่
ฮอดบ่พุ่นไกล
ขายอีกแล้วพุ่น ไปพุ่นตลาดใหญ่พุ่นแล้วก็ไปซื้อได้
ตลาดใหญ่สิ
เออตลาดซัมคีไซนี่เด้ตลาดสิงคโปร์หนตลาดใหญ่
ตลาดสิงคโปร์เลย
ตลาดสามัคคีไซ
กว่าหมู่ อืมตลาดใหญ่คิวรถนั่นเด้
บ่
อ
ม่วนื
ม
ไปซื้ออยู่หั่นได
พุ่น
อืม
ขี่รถพุ่น
แม่น คิวรถใหญ่ในเมืองพุ่น
อ๋อ อืม
ซื้อแล้วก็ออกไปแต่เช้าก็เขาบริษัทเขายังไม่เปิดเนาะ ก็ไปเข้าห้องหมอก่อนห้องหมอละครบแล้วก็บนคลินิกก่อน
อืมเอาแน่นี่เนาะ
เพราะว่าเออบอนนั้นเขาแปลงรถแปลงร่างเขาก็ยังไม่ทันเปิดเด้
อืมอันนี้ครับไปบนห้องหมอเนาะ
ก็ไปทางไม่ อืมไปบนปั๊มน้ำมัน
อืม
เขาขายน้ำมันเขาก็ซื้อ
<coughs> เด็กปั๊มนั่นเด้
อืมเขาก็ซื้อ
อืม
ไปสุที่มาแล้ว
แม่น
ขายตามบริษัทวันนั้นซะ
อันนี้คันไปก็มีแต่ว่าระมัดระวังในรถในล่างและลุงเลยเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ได้คอมเมนต์เข้ามา อ่าทางทางลุงหน่อยเพิ่นไปค้าขายก็ บอกเด้อทางว่าค่ำก็ได้ว่าไปเยี่ยมไปยาม
โดยระวังแน่นอนแล่นรถก็เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องแว่นนั่นแหละบ่ได้แล่นไวถ้าขายเครื่องก็ค่อยๆไปนะ
อืม จะ แต่ว่ากระจกกันกระนอกแนวออก
บ่แล้วเออเอาออกแล้วมันมืดเด้อมันอันนั้นเอาออก
เอาออก <laughs> มันมัวตาอยู่บ่ เนี่ยแต่แม่งไหม้แล้วเข้าตา
แม่น เขาเลื่อยอยู่
อ่า
กินกินให้มันต้องกินมาอันนี้
กินแล้วก็มาลุงนี่ชิมเบิ่งก็ถือว่าโอ้แซ่บดีพี่น้องเลยเนาะ
อันนี้ก็เหลือถุงนึงอันนี้ก็เหลือถุงนึงมาให้ป้าจะกินซะ
อืม พอดีแล้วนี่เฮาไว้ตอนเที่ยงท่านกินข้าวบ่เนี่ย
ยังบ่ได้กินกินแต่ตอนเช้า
นะ อ่ากินเด้อเลยนี่
เมื่อยังเนี่ยอันปิ่งตับมันจะให้เจ้าชิม
โอ้ย หักแล้ว
อ้าวจงให้เบาคำเบาจิตเด้อว่าเพิ่นมาให้เพิ่น
อืม
อันนี้แจ่วปลาแดกบ้านเฮา ปลาแดกแล้วก็นัวเออ
ดีใจพี่น้องเนาะที่ว่าอ่าทางลุงน้อยเพิ่นก็
แซ่บ
อ่า แล่นเต้นหาเงินหาคำ พอได้ใช้
พอได้ซื้อกิน
พอได้ซื้อกิน
ว่าลายเป็นแสนเป็นหมื่นก็บ่พอได้ซื้อเล็กน้อยเนี่ยนะครอบครัวนี่นะ
อืมไปกลัวเฮาบ่หาอยู่เนาะ
คันอยู่เงินละละห้าแสนนี่หมดแต่เฮิงแล้วนะ อ้าวมีแต่ซื้อกับซื้ออ้าว
แม่นอะไรเนาะ
ตื่นมาไปซื้อจะน้อยไปซื้อนั่น <laughs> หมดใจเนาะบ่คำเนาะมูลบ่เป็นเนาะ
เกลือไปเล็กเป็นนัวว่าซั่นตินี่เฮายังว่าเออไปลงทุน
อืม
สามแสน เดือน สองแสน ก็ยังว่าพอ
อืม บ่สามแสนขึ้นเมื่อได้มื้อสองแสนบ่ได้ลง
กลับคืนมา อ่าสามแสนขึ้นไป
สามแสนขึ้นเมื่อ โดย
อ่าเอาเด้อเด้
ทุนมันยังบ่คือเก่า
อ่า
น้อยลงน้อยลงทุนเท่านี้สามแสนเจ็ด
อืม
ก็ยังคือเก่า
สามแสนเจ็ดสิบพันกีบ
โดย
จะได้ทุนมา
ได้ทุนมาเออทุนมันได้กำไรมันก็
แล้วก็กำไร
ใส่น้ำมันห้าสิบสาม
อ่า
แล้วก็ จะได้จะไปซื้อทานนี่ได้นี่สี่สิบห้า
อ่า มันก็
กับแต่งนัวจังยังเหลือเท่าไรแล้วนี่กำไรมาเลยฮะ
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
เป็นสี่แสนกว่า
อ่าโอ้
<laughs> มื้อนี้หั่นสี่แสนปลายสี่แสนเช้า
อืม
บ่แจ้งซะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้มาค่ำมามื้อ
หมดแล้วก็มาแล้วลุงน้อยก็
บ่ได้ก็มาคือมื้อนี้เลยเนาะ
บ่ หมดแล้วก็มาหมดสิบโมงก็มาวานนี่ก็หมดสิบสองโมงก็มาวันอาทิตย์ลุงน้อยบ่ไปครับพักโรงงานเด้
อืม
หลักๆเลยลุงน้อยขายอยู่บริษัทโคลาวนี่เด้อ
อ
โคืลาวบนสวรรค์ปักเขาแปลงโคลาวรถเฮ็ดใหม่นี่เด้
ม เออโดยโดย
ลุงน้อยท่าในป้อมนั่นแหละ เขามาเยอะๆๆๆจอดจากซื้อลุงขายอย่างนี้
เวทซื้อติ
จอดจากซื้ออื้อ เขาซื้อแล้วเขาไปได้ซื้อแล้วเขาไปไหน
ซื้อของอยู่ของกินของกับเขาเขาไปกินอยู่ข้างในพุ่น
แม่น
อืม
คนหลายเลยหั่นบางเทื่อลุงน้อยหมดอยู่หั่น
อายุมันแบบว่าเฮาอยู่แถวนี้มันแบบมีโรงงานหลายเฮาสิไปขายอยู่ตัวหน้าโรงงานเพิ่นสิได้เนาะ
แม่น บ่และหมู่ขายเฮาก็ยาซะถ้าหมู่เฮาไปจอดก็มีหมู่จากซื้อของเฮาก็เอาบ่เอาก็แล้วแต่หั่นนะ
อืม อืมอืมอืม
บ่ได้แซงเพิ่นดอก
อืมครับพี่น้องเอ้ย
อืมบ่แซงกันไหนเห็นหมู่ขายก็ไปขายหมู่บ่ให้ปลายเขาขายซะเออ
บ่ได้นั่นน่ะเนาะ ปะแบ่งปันให้หมู่แหน่ว่าซั่นติ
แม่นอืม
อ่า
บ่ได้เฮ็ดได้บ่ได้เฮ็ดได้
อึบอึบนี่เด้พี่น้องเอ้ยเปิดสมผักกาสมผักกาดเนาะ
แม่น
คักปานหยังนี่ มาก็ถือกัน มื้อเช้านี้ก็ฝนตกแฮงคิดว่าสิบ่ได้ออกมามื้อเช้านี้
โดย
ทั้งพี่แฮงเติบบ่
โดยลุงน้อยเขาก็มานี่ดิ
แห้งแหละ
แฮงบ่ปะ
แห้ง
จนฮอดกันเก้าโมงสิบโมงได้จังหยุด
โดย
ป้า
ก็โมงสิบโมงนี่แหละมันหยุด
เถอะ
บ่ได้ จม
เปียก
อืม
ตอนฝนตกแห้งลุงน้อยอยู่ห้องหมอแล้วเขาคัด
เออ
อย่าได้อย่าได้มัน จะเข้าเช่นนึงแล้วนั่งท่าฝนตกอยู่หั่น
น้ำมันได้
แม่นคนเจ็บคนโชว์ซื้อเด้พวกผู้ไม่โชว์หั่น
<laughs>
คนโชว์นอนอยู่พวกผู้เผาหั่นซื้อให้กิน
เออ ญาติพี่น้องเพิ่นญาติพี่น้องเพิ่นซื้อให้กิน
<laughs> เออผู้อันเบิ่งแล้วเผาแล้วซื้อมาซื้อให้ขายแน่ลุงเขาจี้บอกมันยังไงเขาก็ซื้อ
อืม
อันนี้แหละอันนี้
คัก แซ่บลุงเอ้ยกินเบิ่งแล้วก็แซ่บคักดีมุกดีใจขอมุกขอบใจหลายๆลุงเอ้ย
โดย
อ่าเด้อแวะก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งนี่แล้วหั้นนะคิดฮอดคิดถึง <laughs>
อันนี้แหละอันนี้ <laughs> เบิ่งนี่แหละอีตาเพิ่นคือเทศลุงน้อยก็จะอยู่บนคักบนแน่นี่แหละเฮ็ดได้
อืม เฮือนซานนี่แหละที่มัน
โดย
มันแบบว่า
คันได้อันนี้ปะลุงน้อยไปขายเครื่องให้กระมวล
อืมให้ป้าเบิ่งให้ป้าไปซื้อแนวกินเด้อป้าเด้อ
อืม
ติดตนติดโตเด้อนี่ทั้งลูกเต้าก็ อ่าบ่บ่มีบันไดเออ
บ่ได้ตีบ่จมให้เจ้าอยู่คืนนี่ก็จมเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นอ่า
<laughs> อ่าอ่า
ขอบใจบ่าวคำเว้ย
ขอบใจเด้อ
อ่าเด้อ
ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ก็ฮักแพงคือเก่านะ
หักแพงคือเก่า หักแพงคือเก่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่า
อันอันนั้นอันนี้ลุงน้อยบ่ย่าเลยเด้อ
อ่า
ลุงน้อยบ่บ่เฮ็ดเด้ป้าป้าจน
เลิก อ่าเลิกเลิกคือเลิกยาคือยา
ย่าเลยเลย เออเขาเว้าให้เขาเว้าบ่ได้ให้
<laughs>
เฮาย่าอยู่ในใจหั่นนี่
เออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเฮาคือว่าหั่นแหละ
อืม เอออันบ่ขอโทษเลยลุงน้อยเป็นดิสดวงนี่กันเป็นเลือดออกตาย
อืม เออขึ้นว่า
ยา
ขึ้นว่าเฮ็ดกลับเฮ็ดคือเก่าหั่นบ่
อืมแม่นบ่เฮ็ดยาแล้ว
เลิกได้ก็เลิกคือว่าแล้วลุงเนาะ
ยาและยาที่พูดเล็กแต่บ่เซ็ตเอาอันนั้นมาให้ยาเลยเปียลูกก็
อ่าใดอันว่า
บอกชอนเพาะเจ้าบ่ยาคือเก่านี่เจ้ายังทุกข์คือเก่าขัดเจ้ายาเออพอได้แก้ไขเนี่ยกับโตเจ้าเองลูก
อ่าลูกโทรมาอันว่า
ลูกชายลูกแต่ละคนเออลูกแต่ละคนก็บอกได้
จักคนรวมเบิ่งลูกจัก
ผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่ง
สามคน
แม่
อืม
ลูกผู้น้อยกับผู้หลานก็พากมาให้ช่องเธอได้น้องจ้ะน้องหมอมจ้ะ
อืม
จะยังไม่เห็นได้เธอบอก
ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ่าเบิ่งจะเอาหกไปเบิ่งก็ใช่
ฮะ
นี่น้องหมอมนี่
ยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ แต่ว่าเพิ่นยังได้รุ่นราวคราวเดียวกับบ่าวคำบ่ หรือว่ารุ่นรุ่นเอื้อย
รุ่นน้อง
รุ่นน้องอีก
น้องแล้ว
จักปีก็ลุง
สิบปลายปีหนึ่ง
สิบปลายปีเนาะบ่าวคำโอ้ ยี่สิบสี่
เจ้าก็เป็นน้อง
ยี่สิบห้าแล้ว
สิบหก สิบหกสิบเจ็ดปี
อืม อืมเนาะ แจ้งว่ารุ่นน้องเพิ่นไปเฮียนคุมื้อนี่เนาะเฮียนแน่เฮ็ดงานแน่
เรียนเหตุงานแน่
เออตั้งมุกตั้งใจเนาะเพิ่นก็ได้
อืม
แต่ว่าโทรมาดินอยู่บ่คุมื้อก็
โทรมา
โม่ละคืนนี่ก็
อันนี้
โทรมา
ลูกเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายามอยู่แต่ว่ามันเป็นนั่นนี่เด้อพี่น้องเนาะความ อ่า หาเงินหาคำ
นี่น้องชาวเจ้านี่ดิหมดครอบครัว
เบิ่งขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ
ไปเที่ยวลงเออเบิ้งเออนี่เด้ลูกนี่น้องเจ้านี่ทางใหญ่แล้วเป็นผู้บ่าวเลย
เบิ่งขออนุญาตเบิ่งรูปเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ลูกหลาของผู้น้อยนะ
อันนี้บ่เนาะ
เออนั่นแหละผู้นี้เลยเรียนภาษาอังกฤษแน่ภาษาจีนแน่
ผู้นี้ผู้น้อยผู้นี้เลยนี่
อืม
ผู้น้อยผู้นี้นี่
อันนี้น้องหมวย
บ่
น้องหยัง
มอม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 
น้องน้องมอมโอ้ขอโทษพี่น้องเลย <laughs> น้องมอม
น้องมอม เด้อ
อืม
อืม ยังไปใช้ไปเที่ยวอยู่เวียงจันทน์
เออบอกเขาได้แม่จ้ะ
เที่ยวเวียงจันทน์
เออลุงน้อยยังคือเก่าอยู่ลุงน้อยเนาะ
เออเก่า
แม่นแล้ว
เออ <laughs> เออเลียนหัวกันขึ้นเลยเนาะ
เออ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแวะเข้ามาเยี่ยมมายามอยู่ ทางลุงน้อยกับ ป้ามุกเพิ่นก็ได้
เด้อ
อ่า เอารูปลูกมาให้เบิ่งเพิ่นก็ได้ว่าซั่น บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่ลูกสาวนะลูกสาวแล้ว
อืมเนาะ
ผู้น้อยอันนี้
อืมอืมอืม เพิ่นแลช่วงใดเพิ่นว่างๆ ช่วงใดเพิ่นสะดวกเพิ่นเลยเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามเนาะ
เด้อ
อ่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเป็นจังได
นี่เด้ กับน้องมอมเจ้าแล้วนี่
เอิบบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย อ่าทุกคนมาให้เบิ่งกันดิบัดทีนี้
น้องมอมเออ อันนี้ลูกสาวกกอันนี้นี่ผัวพัวอยู่เวียงน่ะ
อันนี้ได้
แม่น ผู้นี้แหละ
พ่อแม่พาไปเที่ยวอยู่เวียงนะเอาผัวอยู่เวียง
หมอไปรับจ้างเลี้ยงไก่เลี้ยง ป้าให้เงินไหน
เออได้
แต่ผัวอยู่พุ่น
ได้ผัวอยู่พุ่นบัดนี้
แม่นเขาก็ หาเช้ากินค่ำคือกัน
ตะกี้ ตะกี้เจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
น้อยไปรับจ้างเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาให้กับเจ้าเดือนหนึ่งเก้าเส้นเนาะเนาะ
อื มเนาะ พออืมอืมอืม
ลูกก็เป็นคนมันคือคนเขาก็
มีมีครอบมีครัวแล้วนี่เนาะ
แม่น น้องมอมจะใหญ่เป็นสาวแล้วผู้นี้ฝากเงินมาแล้วได้ผู้น้อยนี่ก็
น้องมอม นาน
วางเดือนเก้าห้าแสน
เออ
เดือนที่สองมาสี่แสน
อันเด้
ไปจัดกินนะพอเด้อคันเจ้ายากินเหล้ากินเบียร์แล้วก็
สิได้หลายกว่าหัน
สิได้บ่สิได้เสื้อกระหานให้
อ่า
ก็บ่ได้กินอะไรโทรบอกเลยเด้
อืม
นี่ลูกนี่ มาก็เลี้ยงปลาเผาหมดสามสี่ชุด
ปา
มาสุมาพ่อแม่นี่
ดเถอะ บ่
เออ
ดีใจบ่ว่าลูกมาเยี่ยมมายาม
เงิน
ดีใจและลูกมาเยี่ยม
ดีใจบ่
ลูกบ่ได้เอาเงินนำพ่อแม่จักเทื่อได้บ่มีแต่ผู้น้อยเอานำสองคนนี่บ่เอานี่บ่เอานำได้ผู้อ้ายก็บ่เอาผู้น้อยเอา
เออ อืม เพิ่นยังน้อยอยู่จะได้บ่ได้ติ
เออผู้ผู้น้องมอมเจ้านี่เอาให้ห้าสิบแสนหนึ่งเอาเพราะมันยังน้อยเลยเนาะมันยังบ่รู้จักความ
อืม
เออผู้อ้ายน่ะบ่เอาเลย
อืม
จนว่าอัน พวกคงมอน่ะลูกเจ้าจบลิ้นจะเอาเป็นลูกเคยเด้มันก็โหยุ่มๆพอให้ห้าสิบแสนหนึ่งก็เอาเอาซื้อบัตรเอาไว้ซะพอเอ้ย
อืม เพิ่นเพิ่นอยู่ไส
อยู่โรงเรียนหลักเจ็ดนี่เด้ออยู่ห้องมเจ็ดได้
ว่าผู้ผู้ชายนะ
เอออยู่น้ำป้าเด้
ยังเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ก็
ยังเรียนสิจบปีนี้ได้
โอ้
ไปหาเงินเองในลูกชายคนนี้
อืม
ขับรถให้เพิ่น
น่าเด้เนาะ
ฮะ ก็ได้เท่านั้นเท่านี้ก็เพิ่นก็ให้ ขับรถให้ท่านหมอ
อืมอืมอืม
ไปซื้อเครื่องอยู่หมกซื้อเครื่องมาขายน้ำเพิ่นของเพิ่นไปรับจ้างเพิ่นวันนั้นซะ
แม่น
อ่ะ
นี่แหละเนาะ
แม่น
มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าสิได้อัน
ยังบ่ก็
มื้อปะแล้วบัดนี้ไปเวียกปะได้เด้อ
โดย อืม
มื้อหน้ามื้อในเพิ่นเลยสิได้มาหาอีก อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่า
โดย ได้ย้อนสิเจ้านั่นแหละบ่คำบ่จิตเลยบ่แสนบ่แสง
<laughs> เออ
อ่า ได้ย้อนมันคือคนนั่นแหละ
แม่น
ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สาธุ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแน่
ได้สำนี้ก็ดีใจนั่นแหละลุงน้อย
คือเว้านั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดต่อมือต่อตีนให้แล้วก็แล่นเต้นแล่นหาเงินหาคำคือ
เอ้า เงินบ่แสนให้แต่เก่าหมดโยกไปเฮ็ดแบบนี้นะไปลองเบิ่งนะจิน้อยซีรีส์ลุงน้อยขายซีรีส์ได้
คือมื้อนี้แหละ เออ
อยากซื้อสุรินทร์ต้มอีกได้
อืม
ซื้อซื้อไข่ลูกอีกได้
อ่า
ขายลายเฮ็ดคือเขานั่นได้ลาย
เฮ็ดเป็นพวงไปเลยติ
แม่น เขาซื้อบัตรขายลูกนี่สามหน่วยนี่ลุงน้อยสิขายสิบแปด
สามหน่วยสิบแปดพันปกตินี่เฮาซื้อกินนี่จักหน่วยหน่วยหน่วยเท่าไหร่พัน
หน่วยหนึ่งก็หกพันหน่วยซื้อลงเบิ่งเลย
หน่วยหกพัน
แม่นหน่วยเดียวนั่น
บ่คือตะกี้บ่คือตะกี้เนาะลุงเนาะหน่วยสองพัน
คันขายละล่านี่ไก่พันหนึ่งหน่วยหนึ่งห้าพัน สามหน่วยก็สิบห้าเจ้าท้ามึงแม่ได้ประทาน
อืม เออตะกี้นี่ไข่ลูกนี่หน่วยหนึ่งสองพันก็ยังว่าแพงเนี่ยเนาะ
<laughs> เคยทำ แพงอันนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> หน่วยหนึ่งหกพันพี่น้องโอ้ย
โดย คันมี ยับขึ้นนี่เรื่องน้อยสิขายสาลี
อืมช่วง
ถั่วดินให้ป้าจะต้ม
ช่วงเนาะป้าต้องเป็นอยู่ด้วยป้า
แม่
เป็น
เป็นอยู่บ่
เป็นเพิ่นก็ขายเครื่องคือกันตะกี้ค่ะ
เอ อ
จะได้หาตู้เย็น
พี่น้องมันก็นี่โทรศัพท์ฮ้อนมันมันมันเด้งนะพี่น้องเด้งออกเองเนาะ ลงมาทางหลุมแล้ว ทางป้ามันก็หาข้าวหาน้ำมากินโอ้ยอยากให้ชิมอยากให้ลูกให้หลานชิมเพิ่นก็ได้ แซ่บเนาะป้าเนาะ ไว้กินไว้กินตอนเที่ยง เพื่อนแล้วก็นี่เด้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงด้วยว่ายังบ่ทันได้มีอุปกรณ์เนาะเป็นสังกะสีถ้าว่าได้มุงนี่ก็โอ้ ถือว่าสิไคแน่ได้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าฝนตกยามใดเฮาอยากลงมาชนอยู่ทางลมพี่ก็ไค คือตอนนี้น่ะเหล็กหลามันเฮาย่านมัน อ่าคุณภาพมันเสียนะพี่น้องเอ้ยฝนตากแดดตากฝนหลายฟ้าหลายปีเนาะ อ่าทางบ่คำก็นี่ได้มาอัปเดตให้กับทาง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม อ่าแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงน้อยเราก็มาแต่ขายเครื่องมื้อนี้เบิดไว้อยู่แล้ววะ อ่ามาให้ทางบ่คำซีโอ้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคเลยพี่น้องป๊าดโต บ่ได้ธรรมดาเด้อทางลุงน้อยเดี๋ยวนี้ หมักม่วง นะพี่น้องเครื่องปลูกของพังแล้วนะ อืม เอ๊ะกกดาวเฮืองกับนี้นี่นี่ ทางป่าเราก็อยากปลูกอยู่เลย ไผ่ตู บุรพาโอ้กี่หอดต่ำหุ่งเลย อืม อืมมีแห้งเลยพี่น้องเลย โอ้ยหิวข้าวบัดทีนี้พี่น้อง <laughs> เอามีแต่จะไปกินข้าวข้างนอกก็ได้พี่น้องเลยเนาะอยู่ดีแม่งเด้อสบายดี